ลุงข้างทาง ตอนที่หนึ่งร้อยห้า สามนางแห่งบ้านแสนสุขและคุณทูลสิงหนพเจ้าน้อยดานุพล รวมถึงนายยอดและท่านตะโขงกลับมายังบ้านแสนสุขในคืนนั้นเอง เมื่อสมาชิกคนสุดท้าย ข้ามผ่านประตูมาประตูก็สลายวับไปในอากาศ เหมือนกับมันได้หมดหน้าที่ของมันแล้ว หรือมีเช่นนั้นท่านพญานาคก็ทวงของวิเศษคืน บรรยากาศที่ควรจะชื่นมื่นก็กลับเป็นโศกา เมื่อสมาชิกที่กลับมาทราบข่าวร้ายชบา กับเหตุฆาตกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้นนอกหมู่บ้าน น่าสงสารเหลือเกิน คุณพิมพ์ไม่รู้ว่าจะเศร้าเรื่องอะไรก่อน แม่แป้งถ้าตั้งแผงขายผลไม้ในหมู่บ้านก็คงไม่ต้องเสียชีวิต เจ้าพ่อเหาดงหรือไม่ก็ท่านลุงอสุนีคงช่วยไว้ แต่ที่แกต้องไปตั้งขายริมถนนหลวงนอกหมู่บ้านเพราะไม่อยากทับที่ขายกับคนในหมู่บ้าน ท่านตะคงเหมือนกับจะมองเห็นอะไร จึงพูดปลอบชาวคณะให้สบายใจ ผู้หญิงคนนั้นมันถึงคราวแล้ว ชาติที่แล้วมันเป็นสัปเหร่อ และชอบข่มขืนศพผู้หญิง ชาตินี้เจ้ากรรมนายเวรก็มาเอาคืน คำพูดประโยคนี้ สร้างความตกใจให้แก่ชาวคณะอย่างแรง คุณพิมพ์ถามขึ้นเสียงสั่น เอ๊ะแม่แป้งถูกฆ่าและข่มขืนหรือคะ เธอเคยอุดหนุนผลไม้แม่ค้าคนนี้ประจำ เลยรู้สึกสะเทือนใจมาก ท่านตะโขงแสดงออกว่าไม่อยากพูด ถึงเรื่องนี้อีกต่อไป ประเดี๋ยวเจ้านารากลับมาก็รู้เอง เรื่องวิตฐานของมนุษย์อย่าไปยุ่ง มาสนใจเรื่องนางหนูชบาดีกว่า ข้าจะไปเข้าสมาธิ เพื่อดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้าระดับชั้นท่านอสุนีพูดว่า นางหนูน้อยมันปลอดภัยดี วาจาของท่านมีหรือจะผิดแผกไปได้ แล้วท่านก็เดินไปทางคลองหลวง เพื่อกลับที่พำนัก สักพักนาราผู้ใหญ่จงและดาวเมืองก็กลับมา ทั้งสามใจเสียไปตามๆกันเมื่อรู้เรื่องชบา แต่พอได้ทราบว่าท่านลุงอสุนีเปล่งวาจาออกมาเช่นนั้น ก็หมดห่วงไประดับหนึ่ง แต่จะให้หายวิตกกังวลเป็นปลิดทิ้งเลย ยอมเป็นไปไม่ได้ นายยอดถามถึงภรรยาของเขา คุณวิภาบอกว่าขวนเรือนอาสาไปอยู่เป็นเพื่อนและเป็นแม่ครัวให้หม่อมราชวงศ์แสนยาศักดิ์ และเจ้านางการดาชั่วคราว เนื่องจากนายอุดมลาบวชเพื่อสะเดาะเคราะห์หลังจากโดนผีดิบกัดคอ ส่วนนายผาทองมหาดเล็กคนใหม่ กับน้องสาวก็ทำได้แต่อาหารแมว ซึ่งเน้นหมูสามชั้นเป็นหลัก ให้กินติดต่อหลายๆมื้อก็ไม่ไหว หม่อมราชวงศ์แสนยาศักดิ์ได้ทรงทำเรื่องขอบัตรประชาชน ให้มหาดเล็กและน้องสาวของเขาคือปีนาตามสัญญา เจ้านางการดาทรงเมตตารับปีนามาทำงานในบ้าน เช่นซักผ้าและทำความสะอาด ปรากฏว่าอุดมกับปีนาเกิดชอบพอกัน ท่านชายกับเจ้านางก็ไม่ขัดข้องแต่อย่างใด แต่ขอให้อยู่กินกันถูกพิธี อุดมจึงขอลาไปบวชก่อนแต่ง ขวนเรือนที่วันๆไม่มีอะไรให้กระทำนัก จึงขออาสาเป็นแม่ครัวให้ เพราะเชื้อพระวงศ์ทั้งสอง จะให้มาฝากท้องที่บ้านแสนสุขบ่อยๆก็เกรงใจ กระผมจะไปรับเมียที่บ้านเจ้าน้อยครับ นายยอดไม่ชอบให้ขวนเรือนนอนค้างที่อื่น ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ แม้จะเป็นบ้านเรือนเคียงกันก็ตาม ยิ่งมีศัตรูที่จ้องจะบุกเข้ามาอย่างนี้ เขายิ่งไม่วางใจ ไปเถอะพี่ยอด แต่ถ้าจะให้ดีแล้ว พามาให้หมดทั้งบ้านเลยครับ นาราตัดสินใจแทนทุกคน ซึ่งก็ไม่มีใครคัดค้าน ตอนนี้สถานการณ์ไม่ปลอดภัยแล้ว มีทั้งฆาตกรและฝ่ายกำนันเสือที่พร้อมจะจู่โจมเราได้ทุกเมื่อ พิมพ์เห็นด้วยค่ะ พวกกำนันจะบุกเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แม่สีเรือนสนับสนุนเต็มที่ ลองถ้ามันมีกำลังคนและอาวุธหนักอย่างนี้ เราต้องอยู่รวมกันแล้วค่ะ ท่านชายกับเจ้านางแยกอยู่ออกไปอย่างนั้นไม่ปลอดภัยแน่ เพราะสิงหนบกับเจ้าน้อยฆ่าพวกมันไปหลายคน มันอาจไปล้างแค้นก็ได้ค่ะ สิงหนบและราชนิกุลหนุ่ม ใจสถานเมื่อคิดถึงความจริงในข้อนี้ ชายลูกครึ่งจระเข้ได้แสดงความเสียใจกับเจ้าหยก ผมต้องขอโทษด้วยครับคุณหยก ผมได้ทำรถคุณคว่ำพังยับเยินไปแล้ว ในระหว่างนี้พวกมัน เจ้าหยกสายหน้าพลางตบไหล่สิงหนบ พวกเราปลอดภัยก็พอแล้วครับ บ้านเรามีรถอยู่สี่คันแล้ว คือรถกระบะเจ้าใจ รถนารา และรถคุณหมอ รถคุณทูล ลดไปสักคันก็ดีเหมือนกัน เพราะไม่ได้ใช้อะไร ไปไหนเราก็ไปด้วยกันอยู่แล้ว ตกลงที่คุณทูลตั้งใจจะไปวัดดวงโพเพื่อหาหลวงพ่อที่เป็นพ่อแท้ๆของคุณ ให้ตั้งชื่อลูกให้ ก็ต้องล้มเลิกสิครับ เพราะเกิดเหตุขึ้นกลางคันเสียก่อน คุณหมอเชียรวงศ์พูดอย่างเห็นใจ กาหลงยกมือไหว้ทุกคน พูดเสียงสะอื้นขึ้น เพราะดิฉันแท้ๆที่นำความเดือดร้อนมาให้พวกคุณ คุณวิภาเดินมาลูบแขนหญิงสาว โถคุณกาหลง กว่าลูกจะเกิดยังอีกหลายเดือนนัก จริงๆแล้วรอให้เด็กเกิดก่อนแล้วค่อยตั้งชื่อก็ได้ แต่คุณทูลเขาเห่อเอง จะรีบไปบอกหลวงพ่อ แต่กรณีของคุณมันร้ายแรงมาก ถ้าไม่รีบหนีมา น้องสาวคุณคงไม่รอดกำนันเสือแน่ สิงหนพกับนายยอดเดินเท้าไปยังบ้านเจ้าน้อย เพราะตั้งใจว่าขากลับจะนั่งรถตู้คันใหญ่กลับมาด้วยกันทั้งหมด สมาชิกในบ้านหลังนั้นรับรู้เรื่องทั้งหมด และยินยอมทำตามคำขอร้องจากบ้านแสนสุข หม่อมราชวงศ์แสนยาศักดิ์ กอดลูกชายด้วยความรักและความภูมิใจ ลูกทำถูกแล้ว ที่ช่วยเหลือผู้หญิงที่ชื่อกาหลง และน้องสาวของหล่อนไม่ให้ตกอยู่ในมือของคนบ้าโลกีอย่างไอ้กำนันเสือ แล้วท่านก็หันไปพูดหยอกเจ้านางการดา เจ้าน้อยของพี่นางก็กล้าหาญสมชายนะครับ ตามที่สิงห์เล่าบูสะบัดไปเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกเจ้าป้า เพื่อไม่ให้ตกใจเมื่อเจอตัว เจ้าน้อยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ แต่ก็เป็นเพียงภายนอก ทายาปิดแผลก็หายแล้วครับ ใบหน้าของผู้เป็นแม่ซีดเผือด แต่พอได้ยินคำยืนยันของหลานชาย ก็อุ่นใจขึ้นมา มีอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกคุณหญิงด้วย สิงหนพพูดกับราชวงศ์สาวพรทิวา ที่ฟังวีรกรรมของเขาอย่างหลงไหล ผมได้นำโครงกระดูกของนางพราย ที่บึงแห่งนั้นมาที่บ้านด้วย ผมได้ขอความเมตตาท่านลุงตะโขงแล้ว เพื่อฝังกระดูกนาง ตรงริมบึงให้เป็นที่อาศัยสืบไป ราชวงศ์สาวใบหน้างุด พูดเสียงสะบัดเล็กน้อย ก็ถ้าเป็นความประสงค์ของสิงห์และท่านตะโขงก็อนุญาตแล้ว หญิงจะว่าอะไรได้ล่ะคะ แต่ขอให้ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน แต่แล้วดวงตาหล่อนก็สลดลง เมื่อคิดถึงเพื่อนเล่นต่างวัย สงสารบานชื่นเหลือเกิน ใครน่าใจร้ายจับบานชื่นไปได้ และจับไปให้ได้อะไรขึ้นมา หม่อมราชวงศ์แสนนิ่งคิด ตามวิสัยสุขุมของท่านก่อนกล่าวขึ้น บานชื่นเป็นที่รักของทุกคนในบ้าน ใครก็ตามที่ลักพาเด็กไป จะเรียกร้องอะไรก็ได้ ทางบ้านแสนสุขจะต้องยินยอมทุกอย่างไม่มีเงื่อนไข สิงหนพได้ถ่ายทอดคำพูดประโยคนี้ แก่ทุกคนถึงบ้านแล้ว แต่ความศรัทธาในท่านอสุนี ช่วยประโลมใจทุกคนว่า เด็กหญิงไม่ได้รับอันตรายใดๆ ผู้ใหญ่จงขอให้ทุกคนมานอนบนเรือนใหญ่ให้หมด เรื่องความสะดวกสบายไม่ต้องพูดถึง เอาความปลอดภัยไว้ก่อน ขนาดเด็กบานชื่นยังถูกลักพาตัวไปได้ ต่อหน้าต่อตา แล้วถ้าแยกกันนอนห้องใครห้องมันจะเกิดอะไรขึ้น โชคดีที่ห้องโถงบ้านแสนสุข โอโถงพอที่จะบรรจุสมาชิกทั้งหมด ท่านชายและเจ้านางแสดงออกถึงอุปนิสัยที่เรียบง่าย ไม่ต่างจากสามัญชนแต่อย่างใด ทั้งสองปูผ้าแล้วเอนหลังนอนอย่างคนอื่นโดยไม่ถือสา อีกาดำตัวหนึ่ง บินมาเกาะที่คบไม้ ต้นที่ห่างไกลจากขอบข่ายยานของมาลัย และสุดวิสัยแก้วตางูจะจับได้ เนื่องจากลูกแก้วจะเตือนถึงภยันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นเท่านั้น แต่ถ้ามีศัตรูที่แม้ว่าไม่ได้มาดี แต่ไม่ได้คิดเข้ามาทำร้าย ลูกแก้วก็ไม่อาจทำหน้าที่ส่งสัญญาณได้ นกอัปมงคลตัวนั้นตาเรืองแสง จ้องดูความเป็นไปในบ้านแสนสุข และประเมินสถานการณ์ว่า คงเป็นไปได้ยากเสียแล้ว ที่จะลอบไปลักพาตัวใครสักคน เมื่อทุกคนอยู่รวมกันอย่างนี้ แต่แล้วอีกาตัวนั้นก็ผงะ เมื่อได้ยินเสียงหนึ่ง ดังขึ้นมาจากใต้ต้นไม้ มันก้มลงมองก็เห็นชายคนหนึ่ง ในชุดหม้อห้อมสีมอ และกำลังมองขึ้นมาเช่นกัน นึกหรือว่าถอดจิตใส่อีกาแล้วจะตบตาข้าได้ ทันใดนั้น ชายคนนั้นก็ยืดร่างเป็นงูเห่ายักษ์ หัวบานเท่าตาลปัตร ลำตัวเท่าตาล เลื้อยปราดขึ้นบนต้นไม้ นกตัวนั้นรีบกระพือปีกบินสูงทันที ทำให้การฉกของงูยักษ์ตนนั้น พลาดไปอย่างหวุดหวิด แม้จะรู้ว่างูเจ้าตนนี้ ถึงจะมีอิทธิฤทธิ์เพียงใด ก็ไม่อาจตามมาได้ แต่มันก็ไม่ชะล่าใจ รีบบินหนีอย่างรวดเร็ว ไปจากอาณาบริเวณนั้นทันที จิตเขาดึงออกจากตัวอีกา และกลับคืนสู่ร่างดังเดิม ชายหน้าตอบ โหนกแก้มสูงในท่านั่งสมาธิ ลืมตาขึ้น ชายผู้นี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากอาจารย์จุมพล หน้าที่เขาได้รับมอบหมายคือ เอาตัวหญิงสาวที่ชื่อคนึงจิตออกมา จากบ้านหลังนั้นให้ได้ เขาไตร่ตรองอยู่ขณะ ก็ตัดสินใจไปที่โต๊ะหมู่บูชา แทนที่จะมีของพุทธบูชา กลับมีร่างสลักของสัตว์ตัวหนึ่ง ที่มีหัวคล้ายจระเข้ ลำตัวยาวคล้ายงู แต่มีขาสี่ข้าง เหมือนมังกรวางไว้ ท่านเหราขอรับ กระผมจะทำเยี่ยงไร ถึงจะเอาผู้หญิงคนนั้นออกมาได้ มีเสียงดังมาจากที่ไกลโพ้น แทรกซึมเข้ามาในโสตประสาท ชายไอเดนตายสองคนนั้น เนื่องจากสองคนนี้ นรกต้องการตัว วันตายของมันถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่ว่าพญานรคิน เทพอสุนี หรือแม้แต่เจ้าพ่องูเห่า ก็ไม่อาจฝ่าฝืน เนื่องจากอายุไขมันยังไม่ถึง ดังนั้น หากว่าทั้งสามตน ไม่ว่าผู้ใดให้การช่วยเหลือหลานๆมนุษย์ของมัน จะผิดกฎสามโลกทันที รถจิ๊บขับเคลื่อนสี่ล้อคันหนึ่งแล่นเข้ามาในหมู่บ้านนาโดนและตรงดิ่งมายังบ้านแสนสุขจอดลงที่หน้ารั้ว ทุกคนตื่นเช้ากันหมดอาจจะเป็นเพราะย้ายที่นอนหรือหวาดระแวงอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเห็นรถไม่คุ้นตาเจ้าใจซึ่งจิบไวน์ย้อมใจแต่เช้าก็ชักปืนผีสิงออกมาถือเตรียมทันที แต่ผู้ใหญ่จงรีบจับมือห้ามไว้ ใจเย็นๆคุณใจถ้าใครคิดจะมาร้ายไม่มาแค่นี้หรอกครับ คงต้องยกกันมาเป็นขยง รถจิ๊บคันนี้นั่งได้อย่างมากก็แปดคน ชายอายุเลยไปทางค่อนคนเปิดประตูหลังออกมาและเอื้อมมือไปอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยออกมายืนบนพื้นอย่างทนุถนอมเนื่องจากตัวรถสูงมาก หนูบานชื่น ทุกคนอุทานด้วยความตื่นเต้นปนยินดี พาออกมายืนออเรียงรายกันหน้าบ้าน ยกเว้นหม่อมราชวงศ์แสนยาศักดิ์และเจ้านางที่ยืนมองมาจากระเบียง ชายคนนั้นเหมือนสั่งคนขับรถ ให้นั่งรอไม่ต้องออกมา เขาลังเลอยู่นิดหนึ่งก่อนจูงบานชื่นเข้ามาในบ้าน กำนันเสือ เสียงร้องอย่างตกใจของกาหลงที่เดินออกมาท้ายสุดดังขึ้น กำนันแห่งบ้านเสือขวางเหลือบมองนิดหนึ่งก่อนพูดขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่ฟังไม่เหมือนผู้มีอิทธิพลอีกต่อไป ผมมาดี พวกคุณคงเห็นแล้วว่าผมมากับลูกน้องที่เป็นคนขับรถคนเดียว เราควรเชื่อคุณหรือ ผู้ใหญ่จงออกมารับหน้า น้องชายผมฆ่าคนของกำนันตายเป็นสิบสิบ กำนันนิ่งแล้วคำพูดที่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ยินจากปากเขาก็เปล่งออกมา ไม่ใช่ความผิดพวกคุณนี่ครับ ถ้าไม่ฆ่าพวกมัน พวกคุณก็ต้องตายแล้วอาชีพอย่างพวกมันความผิดพลาดคือความตายอยู่แล้ว ไม่มีสิทธิ์มาร้องแรกแหกกระเฉอ คุณพูดเหมือนไม่แยแสชีวิตลูกน้องเลยนะ คุณทูลถามอย่างอย่างท่าที ผมฆ่าคนของพวกคุณไปเยอะไม่โกรธแค้นผมบ้างหรือ ผมจะโกรธแค้นตัวเองมากกว่าครับ ถ้าพวกคุณคนใดคนหนึ่งต้องตายไปเพราะคำสั่งฆ่าของผม ชายสูงวัยตอบอย่างรู้สึกผิด เพราะอะไรหรือครับ คุณทูลถามพลางสังเกตสีหน้ากำนันเสือ เพราะพวกคุณเลี้ยงดูบานชื่นหลานสาวและทายาทคนเดียวที่เหลือของผม เขาตอบพลางก้มไปมองเด็กสาวด้วยความรักที่ดูออกว่าไม่ใช่การแสดง ผู้มีลูกชายคนเดียวของผมไม่อยากมีชีวิตอย่างผมผู้ซึ่งเป็นพ่อ เขาพาเมียชื่อบานเย็นและลูกสาวแรกเกิดนี่ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ทำไรไถนาแต่โดยความที่ร่างกายเขาสุขภาพอ่อนแอไม่เหมือนคนอื่น พอโหมงานหนักเขาก็เจ็บกระเสาะกระแส จนเสียชีวิต ผมไม่ควรให้ศักดิ์ศรีมาเป็นใหญ่เลย ผมตามหาบานเย็นกับลูก ได้ข่าวว่าที่ไหนเขาย้ายไปอยู่ ผมไปตามก็ไม่เคยเจอจนกระทั่งสืบได้ว่าบานเย็นเสียชีวิตแล้วจากโรคร้าย และหลานสาวของผมมียายคนหนึ่งรับเอาไปเลี้ยงแต่เนื่องจากยายคนนั้นไม่ใช่ญาติแท้ๆของลูกสะใภ้ผม ผมจึงสืบเสาะหาอะไรต่อจากนั้นไม่ได้อีกเลย สีหน้าและแววตาของเขาบ่งบอกว่าที่พูดมานั้นจริงทั้งหมด ชาวคณะแสนสุขนิ่งเงียบไป จนกระทั่งมาลัยพูดขึ้นอย่างยอมหักไม่ยอมงอ แล้วยังไงคุณจะมาเอาหลานไปอยู่ด้วยหรือ บอกไว้เลยว่าหัวเด็ดตีนขาดพวกฉันก็ไม่ยอม แวดวงชีวิตคนอย่างคุณไม่เหมาะเลี้ยงเด็ก จะฟ้องศาลหรืออะไรก็เชิญแค่คุณเอาคนมาลักพาตัวบานชื่นไปก็ผิดแต่แรกอยู่แล้ว กำนันเสือช่างใจแล้วในที่สุด เขาก็ยอมสารภาพความจริงออกมา ทำให้คะนึงจิตร่างสั่นสะท้านแนบตัวเข้ากับพี่ชาย พ่อไม่ยอมลดราวาศอกแน่จะทำยังไงดีคะ นาราโอบกอดน้องสาวพลางตอบอย่างหนักแน่น หากพี่ยังมีลมหายใจอยู่สสชัยพลจะไม่มีวันได้ตัวน้องไป น้อยน้อยหน่อยเพื่อน เจ้าใจแขวะแล้วแกคิดว่าฉันจะงอมืองอเท้าไม่ช่วยแกเลยหรือไง คุณพิมพ์ค้อนสามีก่อนหันมาถามกำนันเสืออย่างไม่ไว้หน้า แล้ววันนี้จุดประสงค์ในการมาของคุณคืออะไร ถ้าคุณพูดความจริงกับพวกเรามาแต่ต้น ก็ถึงเวลาต้องตอบคำถามนี้เสียที ผมเอาบานชื่นมาคืนให้พวกคุณ คำตอบอันผิดคาดของเขาทำให้ผู้ใหญ่จงเลิกคิ้วอย่างสนเท่ แต่ยังไม่ขัดอะไรเพราะเห็นว่าอีกฝ่ายยังพูดไม่จบ ตามที่คุณพูดทุกอย่างผมไม่สามารถเลี้ยงหลานให้ดีมีความสุขชีวิตผมมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นจากสสชัยพล ผมจะเอาหลานที่มีอยู่คนเดียวมาอยู่ในวงจรชีวิตอย่างนี้ไม่ได้ แล้วสถานะของเราทั้งสองฝ่าย ยังต้องคอยประหัตประหารกันอย่างนี้ต่อไปนะหรือ มาลัยถามคำขาด ไม่ครับ กำนันตอบอย่างยอมจำนน ผมขอยอมแพ้และเลิกรา ต่อไปนี้ผมจะไม่มาระรานพวกคุณอีก พวกลูกน้องที่ตายไปก็ให้ถือว่าตายไปแล้วนับว่าสิ้นสุดกัน ผมกลับไปนี้จะพยายามวางมือทุกอย่าง แต่ก็คงไม่ง่ายนัก เพราะผมรู้เรื่องมากเกินไป แล้วเขาก็เงยหน้ามองกาหลงแล้วพูดกับหล่อนโดยตรง เท่าที่ผ่านมา ฉันทำไม่ดีกับเธอไว้มาก ฉันไม่ขอให้เธออภัยหรอก แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปเธอเป็นอิสระแล้ว ขอให้เวรกรรมที่ฉันทำไว้ลงโทษฉันเอง เธออย่ามาโกรธแค้นในตัวฉันให้เสียเวลากับสิ่งดีๆในชีวิตเลย โฉนดที่ดินและบ้านที่จำนองไว้กับฉัน จะส่งคืนให้หมด เขาก้มลงจูบหน้าผากเด็กหญิงตัวน้อยเบาๆ เป็นเด็กดีเชื่อฟังผู้ใหญ่นะลูก แล้วเขาก็ทำท่าจะเดินไป แต่เผอิญคิดอะไรได้จึงชะงักเท้าแล้วพูด ระวังสสชัยพลให้ดี ตอนนี้ลูกน้องกว่าครึ่งของผม ได้ไปสวามิภักดิ์กับมันแล้ว พอมันรู้ว่าบานชื่นซึ่งอยู่ในความอุปการะของพวกคุณ เป็นหลานแท้ๆของผม มันก็ทำความเข้าใจได้ทันทีว่า ผมคงไม่ร่วมมือกับมันอีก บุคคลที่พวกคุณควรให้ความสำคัญให้จงหนัก คือไอ้จุมพล มันเป็นอาจารย์เวท ได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากเจ้าเหรา อย่างเช่นวิชาดำดิน ที่มันใช้หลบเจ้าที่เข้ามาขโมยตัวหนูบานชื่น และมีอีกหลายอย่างที่ผมไม่เคยเห็น แต่เชื่อว่ามันทำได้ อีกสองคนคือไอ้แสนศักดิ์ท่าพระยา และไอ้นบอัสดง ไอ้สองตัวนี้มันเด่นสงครามฆ่าคนจนเสพติด ผมได้ข่าวว่าแม่ค้าแถวๆนี้ที่เพิ่งตายไป เป็นฝีมือของมัน สิ่งที่เพิ่งได้ยินนั้น สร้างความตกตะลึงให้แก่ชาวคณะแสนสุขเป็นอันมาก กำนันเสือเห็นว่าตนได้บรรลุความตั้งใจที่มาวันนี้แล้ว จึงหันหลังเดินไปขึ้นรถ โดยไม่ต้องมีมารยาทบอกลาใดๆ เพราะถึงแม้เลิกเป็นศัตรู แต่ก็ไม่มีทางเป็นมิตรกัน กำนันเสือมองหลานสาวจากหน้าต่างรถจนลับตา หารู้ชะตาตนไม่ว่า นั่นคือครั้งสุดท้ายของชีวิต พอรถจี๊ปขับพ้นเขตนาโดนออกมา มีรถสี่คันกีดขวางถนนข้างหน้า ทันใดนั้น คนขับรถก็หยุดรถเอาดื้อๆ แล้วเปิดประตูกระโดดหนีลงข้างทาง ราวกับมีการนัดแนะกันไว้ก่อน มีชายฉกรรจ์เจ็ดคนวิ่งกรูมาที่รถ แล้วล้อมกระหน่ำยิงจากทุกทิศ โอกาสที่จะพ้นนรกได้นั้นไม่มีทางเลย กำนันเสือกระอักเลือดสิ้นใจตายคาเบาะหลัง ความรู้สึกสุดท้าย ก่อนวิญญาณหลุดออกจากร่าง คือใบหน้าจิ้มลิ้มราวตุ๊กตา ของหนูน้อยบานชื่น ชายสองคนที่เป็นผู้นำทีมสังหารพยักหน้าให้กัน แล้วคนหนึ่งก็ล้วงโทรศัพท์ออกมากดติดต่อไปถึงใครคนหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับท่าน ดีมาก เสียงนั้นตอบตามสายมาอย่างพึงพอใจ ต่อไปสายขนส่งที่เคยเป็นของไอ้กำนัน มึงสองคนเอาไปดูแลเลย แต่อย่าลืม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกู ชายที่เหนือแก้มหายแหว่งไปไม่เท่ากัน ลอบสบถในใจ หากแต่คำพูดที่ออกจากปากกลับเป็นอีกอย่าง ครับ พวกผมสองคนจะทำงานไม่ให้พลาด แสนศักดิ์ท่าพระยา นบอัสดง สสชัยพล ปรารภหลังวางหู ก่อนหันมาทางนายจุมพลที่นั่งสงบเสงี่ยมรอฟังอยู่ ไอ้สองคนนี้ไม่ใช่ราคาคุยเลย บ้าระห่ำไม่สนหน้าอินหน้าพรหมผมจะเก็บไว้ใช้งานสักพัก แต่ก็ไม่นานหรอกนะ ผมดูออกว่าพวกมันลำพองเกินไป ที่จะรับฟังคำสั่งใครได้ ผมจะดำเนินการเรื่องชิงตัวคุณคนึงจิตภายในอีกสามอาทิตย์ครับ คุณชัยพลว่าไง นักการเมืองวัยกลางคนเอามือคลึงขมับก่อนตอบ พักเรื่องลูกสาวผมไว้ก่อน เพราะตอนนี้กำลังมันแข็งแรงเหลือเกิน เราหันไปเล่นงานคนที่ป้องกันตัวเองไม่ได้ดีกว่า ใบหน้าเฉยกระด้างของอาจารย์จุมพล ฉายแววงุนงงออกมาวูบหนึ่ง ใครหรือครับ มุมปากนายชัยพลปรากฏรอยยิ้มลึกลับขึ้น นางนาถยานางขวัญใจ มันสองคนไปเรียนในเมือง อยู่หอพักกันลำพัง ไม่มีเทพพยดานางไม้อะไรคุ้มกันทั้งนั้น โดยเฉพาะนางนาถยา หน้ามันเหมือนกับเทวีพุทธนาคาเหมือนแบบพิมพ์เดียวกัน ผมจะเอาไปเป็นบรรณาการถวายท่านเหราก่อน แล้วน้ำเสียงเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวแบบวางอำนาจ คุณไปทำงานนี้ด้วยตัวเองนะจุมพล จะเอาคนช่วย ผมจะติดต่อพวกมีสีให้ อย่าไปใช้พวกกำนัน เพราะพวกนี้มันกุ้ย โดยเฉพาะไอ้แสนศักดิ์ท่าพระยา ไอ้นี่มันคลั่งตัณหา มันจะปูยี่ปูยำเสียเอง ทุกครั้งที่นาถยากับขวัญใจออกไปกินมื้อเย็นหรือซื้อของใช้ส่วนตัว จะเดินผ่านพิพิธภัณฑ์เจ้าจอม หญิงสาวทั้งสองจะแวะทำความเคารพทุกครั้ง แม้บางทีเจ้าจอมสวงสุดาแม้มิได้ปรากฏตัวออกมาให้เห็น ก็จะตอบรับด้วยลมรำเพยพัดผ่าน หรือกลิ่นหอมอบอวลของดอกไม้ ที่โชยมาแต่นาสิก แต่วันนี้สาวน้อยทั้งสองต้องประหลาดใจ เพราะร่างในพัตราภรณ์เลื่อมระยับนั้น มายืนรออยู่ก่อนแล้วในมุมมืดที่สุดของอาคาร พอพวกหล่อนเข้ามาใกล้ สตรีชาววังผู้นี้ก็รีบควักมือเรียกอย่างกระวนกระวาย และพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงร้อนรน นี่พวกเธอรู้หรือเปล่า มีคนแอบตามพวกเธอมาหลายวันแล้ว ฉันเห็น